ชาติไทย เป็นประชา ไทยไทย ลงคงไว้ได้ ด้วยที่ร่วมไม้ หลักสมา ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สละเลือดทุกอย่างที่ชาตินี้ เจริญประเทศไทยทวีมีชัยชโย
เริ่มครับครึ่งแรก ไทยกับ อินโดนีเซียนะครับ
ทักทายก่อนเป็นประตูเลยครับแค่นาทีที่1ครับ
มีโอกาสครับแล้วได้ประตู
ปกเกล้าอนันต์ครับ
นี่เป็นอดีตนักเตะดังของแชมป์กีฬาเจ็ดสีนะครับจากโรงเรียนสุขุมวิทยาลัยครับอินทรีเพื่อนตำรวจ สังกัด สโมสรในไทยพรีเมียร์ลีกครับนำเร็วครับนาทีเศษ
อายุ 22 ปีครับนี่
จากธีราทรนะครับ ให้แล้วเล่นจังหวะเดียว
ยิงลูกนี้ครับโอ้โหแล้วลูกลงดินนี่รับยากนะครับ
ไม่ถึง70วินาทีนะครับทีมไทยได้ประตูนำซ้ายเขาขยับแล้วนะครับ ให้ไปแล้วมีอ้อมหลังไปคนหนึ่งครับเดียโก้อยู่ทางซ้ายสุด พาโบล็อก นี่ครับรูปร่างเตี้ยล่ำแล้วลุยเข้าไปโอ้อันตรายครับหลบเข้าไปอีกทีหนึ่งโอ้โห แม่เลี้ยงตั้งแต่ปีกซ้ายเข้ามาเลยนะครับโอ้โหลุยเข้ามาขนาดท่านนี้ ไม่ได้ยิงนะครับ
เขามีแอนดริกนะครับหมายเลข21
เอาละครับโอกาสของเราครับอดิศักดิ์ลุยเข้าไปยิง
โอ้โห
ได้ประตูที่2 ครับ
เป็นประตูครับโอ้โหลูกนี้ยิงอย่างใจเย็นเลยนะครับ
กองหลังเขาพลาดนะครับกองหลังเขาพลาดแล้วอดิศักดิ์คนเดียวเลยครับประตูแรกของอดิศักดิ์ครับนัดแรกนั้นมีโอกาสหลายครั้งแต่ทำไม่ได้วันนี้ทำประตูที่2
นาทีที่19นะครับ
ดูครับกองหลังเขาพลาดนะครับจับจังหวะพลาดนั่นแหละครับ
มง แล้วก็ยิงนะครับโอ้โหประตูไม่ทันครับ ยิงอย่างใจเย็นครับทำเป็นจะมงนะครับแล้วไม่ได้มง
คือกองหลังเขาเข้าพรวดจับจังหวะบอลพลาดนะครับพอไม่โดนบอลแล้วอดิศักดิ์ก็หลุดเดี่ยว มีพื้นที่เลี้ยงจี้เข้าไปครับขวามองไปทางขวาแล้วนะครับ ฐิติพันธ์ยิงไกลครับมา
ว่า
ทางขวา
ขอโทษเพื่อนนะครับแต่ว่ายิงแล้วครับเข้ากรอบนะครับ ดูภาพช้าครับวางเท้าดีนะครับ
เกริกฤทธิ์ โยนเข้ากลางมงตั้งให้ว่าตำแหน่งเราโอ้โหมงตั้งให้ดีเลยนะครับแต่อดิศักดิ์นั้นไปยืนตำแหน่งที่โดนบัง
ดูภาพช้าครับมงดีครับแต่ว่า ของเขาเบียดมาดีเหมือนกันครับ
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
ไทยก็นำอยู่2-0นะครับ
กลับมาชมกันต่อนะครับฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 27 จากประเทศเมียนมานะครับไทยนำอินโดนีเซีย 2-0 ครับ
ไปได้นะครับห้ามจับนะครับ มาได้โหม่งครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ เอาละครับโยนยาวมาแต่โยนยาวนี่ โอ
โอ้ย้
ยฟาวครับฟาว
จุด เข้าไปข้างในเขตโทษหรือเปล่าครับ
โอ้ ถ้านั้นได้จุดโทษเลยนะครับ
ว่าอดิศักดิ์
จุดโทษจริงๆครับให้ครับให้
เพราะว่าดึงเลยครับดูครับโอ้โหอ้าวแต่ว่าดูเหมือนดึงข้างนอกแต่ว่าเราล้มข้างในนะครับ
นี่ครับโอ้โห
ภาพช้านี่เหมือนเราโดนดึงข้างนอกถ้าได้ประตูที่3ถือว่าเร็วนะครับนี่แค่5นาทีเศษๆเท่านั้นเอง หลอกโอ้โหนิ่งเหลือเกิน
โอ้โห นิ่งๆเลยครับ
ประวินวัฒน์ครับทำประตูที่3ให้ทีมไทย ประวีณวัชร์ บุญยงนะครับจากบางกอกกลาส FC
ก็นาทีที่51นะครับถ้านับเป็นทางการนะครับดูภาพช้าครับหลอกครับประตูพุ่งไปก่อนแล้วครับพุ่งไปขวาครับ แต่ประตูเขาฉลาดนะครับเวลาพุ่งนี่ออกมานอกเส้นเลยนะครับเพื่อให้มุมมันแคบลงนะครับ
เกือบจะกลางประตูนะครับ
นะครับ
เขตโทษ18หลากำแพงอีก10หลา หลอกแล้วยิงเอ้ารับไม่อยู่
ไม่มีใครซ้ำครับ ลูกนี้รับกระชอกเลยครับ
ฟรีคิกของอินโดนีเซียยิงเลยครับมา
ดีกวินสูงนะครับได้เปรียบครับ
โอ้ นี่หลอกยิงนะครับทำท่าเหมือนจะเปิดเข้ามานี่หลอกยิงเสาแรกครับ ดูครับพาวโบ
และมีตัวชาร์จด้วยนะครับ
เดโก้นั้นโฉบเข้าไปครับ ไม่ฟาวครับเอาครับเราได้บอลทางซ้ายชนาธิป
กลางว่างแล้วนะครับถ้าให้เลยนี่เอาละครับมา
ธิติพันธ์
เสียจังหวะไปนิดครับโอ้โห
ยิงโอ้โห
แต่ว่ายิงดีครับลูกนี้
ว่าจับแล้วยิงได้อย่างงดงามนะครับฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ครับ ชนาธิปนะครับขึ้นไปทางซ้ายแล้วเปิดเข้ามาพอดีพอดี
ลูกนี้แหละครับจะทำให้ประตูได้เสียเราได้เปรียบ พม่าแล้วครับ
เรา2 นัด 2 ประตูนะครับ ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ดูครับชนาธิปให้
จับปั๊บ วางเท้าดีครับเสียบเสาไกลเลยครับ
มีเวลาเลยนะครับจับแล้วมีเวลาเงยหน้ามองแล้วก้มหน้ายิงดูครับ หน้านิ่งมากครับ
ลูกมุดเสียบเลยครับ 4-0 ครับไทยนำ อินโดนีเซีย ลูกนี้ต้อง ขอบคุณชนาธิปนะครับให้บอลจังหวะนี้
เป็นจังหวะ
กองหลังตั้งไม่ทันครับตั้งตัวไม่ทันครับ
ก็เป็นจังหวะโต้กลับของทีมไทยนะครับเขาได้ฟรีคิกนะครับ คือเปิดไปไม่ดีเราสกัดได้แล้วก็โดนสวนเลย
อันตรายครับโอ้โหดีครับเขายิงออกนะครับ
เอาฟินนะครับเอาฟินที่ขึ้นมายิง นัดแรกเราเสียประตูนะครับนัดนี้ยังครับเหลืออีก8 นาที ยิงเข้าซองเลยครับรับเข้าซองครับกวิน
ดูภาพช้าครับแตะมาเข้าขวาครับแล้วยิงเลยนะครับ โชคดีนะครับถ้าไปฉลับ
จะถอดไปเล่นตรงกลางครับให้ ยิง
มันไกลไปนิดครับ
เบาไปหน่อยครับ อาวุธบังแต่ว่าเล่นไม่ได้ เอ้าย้อนกลับหลังเบาครับโอ้โดนแล้วครับชนาธิปไปแล้วครับคนเดียวไปทางซ้ายล็อกไปต่ออีกทีนึงชนาธิปเลือกให้มาโอ้โห
โอ้โห
นี่ครับ
เนี่ยครับล็อกแล้วไปสวยแล้วนะครับแต่จังหวะนี้ครับมา
มีดึงแล้วปล่อยนิดนึงครับอันดรีทำเสียจุดโทษไปครั้งหนึ่งแล้ว ให้ เปิดยังไม่เปิดนะครับแต่งอีกทีนึงเข้าซ้ายนะครับ <laughs> หลายจังหวะไปหน่อย ยิงเอ้าโอ้โห
อ้าวเป็นประตูครับลูกนี้
ว่าเขาแต่งหลายจังหวะแล้วนะครับโอ้โหแล้วเป็นอันดรีนะครับ เราเสียประตูอีกนัดหนึ่งนะครับนี่ครับยิง ไปยืนดูกันหมดนะครับผู้เล่นทีมไทยครับ
เนี่ยครับแตะหักกระชากมาแล้วยิงเลยครับ
โอ้เขายิงดีครับยิงดี
อ้าว
ไปครับชนะนันท์โดนเบียดเปิด
โอ
ให้
้ จังหวะไปก็ดีแล้วครับแต่ว่า ประตูออกมาแล้วครับ
เปิดเรียกเข้ามาปล่อยให้เพื่อนยิง
ดี ไม่เข้ากรอบนะครับโอ้โห
หมดแล้วนะครับ4 นาที
ดูภาพช้าครับหลอกปล่อยไหลแล้วยิงแต่มันเตะเข้าใต้บอลไปหน่อยครับลูกข้ามคานไปเลยครับ
ก็หมดเวลานะครับ ฟุตบอลชายในกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 27 จากประเทศเมียนมานะครับทีมไทยลงสนามนัดที่ 2 เอาชนะอินโดนีเซียได้ 4-1 นะครับ
โค้ชเกียรติศักดิ์ก็จับมือนะครับ อินโดนีเซียครับ